สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา S360 เคล็ดลับความ S ของปรางและน้ำตาล โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีแขกรับเชิญสาวสวยน้องน้ำตาลพิจักขณา
สวัสดีค่ะ
ล้วงลับหลายเรื่องลึกเกี่ยวกับน้ำตาลพิจักขณา
เริ่มกลัวแล้วนะเริ่มกลัวแล้วนะล่าสุดก็คือโทรไปขอคิวผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าจะสวมแหวนปะเนี่ยจะสวมแหวนปะเนี่ยเหมือนเลดี้ปางปะเนี่ยพี่เอิร์
ส้มตำสูตรพิจักขณา
อ๋อ พี่เอิงโรยถั่วหน่อย ได้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะช่วงมันตราสตอรี่ต้องบอกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญตาลก็จะเป็นแขกรับเชิญที่ทั้งเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วก็วันนี้จะมานั่งทอล์กกันเพราะเราไม่ได้เจอกันมา1 ปีเต็ม
ถูกต้อง
ไหนๆเจอตัวน้ำตาลพิจักขณาทั้งทีต้องแบบคว้ามาแล้วมาสัมภาษณ์ซะหน่อยเพราะมีหลายเรื่องที่ต้องอัปเดต
ค่ะ น่ากลัวมาก
เรื่องแรกเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคือเรื่องความรัก ไม่ใช่อะไร อันนี้คือมีคนฝากถามมา ไม่ได้ไปดูเองจริงๆ จริงๆดูเองนั่นแหละ สงสัยเอง เพราะว่าตามคุณไผ่พาทิตย์อยู่นะตามน้ำตาลอยู่
ค่ะ
และก็รู้สึกเองว่า เฮ้ย ทำไมช่วงหลังอะ สวีทขึ้นอะเชื่อไหมสวีทขึ้นขนาดที่พี่เอิงไปคอมเมนต์ใต้รูปพี่ไผ่เลย
จริง
บอกว่า เฮ้ย คุณไผ่ อะไรยังไงเนี่ย จะมีแบบงัดแหวนมาขอน้องปะเนี่ย
ไม่ใช่แค่พี่เอิงที่แปลกใจหรอกตาลเองก็แปลกใจตาลเองก็แปลกใจเหมือนกัน เฮ้ยเริ่มแปลกๆว่ะเริ่มจะแบบมีอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าคือช่วงเนี้ยดีมากเลยพี่เอิงไม่ได้อยากจะขิงไม่ได้อยากจะขิง แต่ว่าแบบ
ขิงไปแล้วแหละ มันยังไงนะมันดีมากเลยเหรอ
<laughs> มันดีคือเอาง่ายๆอ่ะถ้าไปดูดวงก็คือไม่ดูเรื่องความรักแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
โอ้ ยดีมากแบบเลเวลไหนอะถามหน่อย
ใช่ level feel เหมือนแบบว่ากลับเป็นแบบกลับไปเป็นไอ้เต้าคลั่งรักแรก
ไอ้เต้าคลั่งรักแรกๆ
ๆมันอย่างนั้นเลยพี่เอิงเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีช่วงที่แบบว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากๆอะแต่พอวันนึงเราได้เปิดใจคุยกันอะถึงปัญหาที่มันเป็นจริงๆเพราะว่าเอาตรงๆคือตาลกับเขาเนี่ยค่อนข้างมีความต่างในอายุมากพูดไปก็คือเขาก็ช็อกเขาก็แบบ เออพี่ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าแบบตาลแบบรู้สึกถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็คิดว่าเขาไปเข้าป่าเขาไปทำนั่นเขาไปทำนี่คือมันไม่มีเรื่องอะไรที่มันไม่น่าสบายใจอะแต่ปัญหาของเราก็คือคุณหายไปเป็นเดือนไงคะคุณหายไปเป็น
เดือนไงคะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบอ้าวโอเคงั้นเขาก็เริ่มปรับเราก็ต้องปรับความคิดของเราด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ยเหมือนสัมภาษณ์คู่รักที่แบบคบกันแล้วอยู่ในจุดที่แบบหวานชื่นพร้อมแต่งหวานชื่นพร้อมแต่ง
ว้ายไม่
พร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่ามีคุยต้องมีคุยแหละอะ
มีคุยบ้างแต่ว่ามันก็ผิดแผนไปค่อนข้างเยอะอันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่าเราก็แก่ฟรีไป3 ปีนะพี่เอิงตอนเนี้ย
โควิดใช่ไหม
โควิดเลยโควิดเป็นปัญหาแต่ว่าของตาลอะโชคดีตรงที่โควิดอาจจะทำให้หลายๆคู่เลิกกันแต่โควิดอะทำให้ตาลแบบเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้น
โอ๊ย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 
อะไรอย่างเงี้ย
ขอ background สีชมพูหน่อยตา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 ยจะเป็นลมจริงเหรอ
คือมันได้มีเวลาว่างให้คุยกันมากขึ้นล่าสุดก็คือวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเขาก็มีแบบว่าจัดเซอร์ไพรส์ทรงซุ้มให้เรา ถ้าเป็นไผ่พาทิตย์เมื่อ5 ปีที่แล้วก็คงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้
แล้วคือยังไงพร้อมเลยไหมถ้าเกิด
ยัง
เอายังเหรอ
ยังไม่พร้อมเนี่ยทุกคนอะคิดอย่างนี้หมดล่าสุดก็คือนัดกับพี่เอิงไปแล้วว่าเออพี่เอิงเดี๋ยวไปแบบไปต่างประเทศด้วยกันนะนั่นนู่นนี่โทรไปขอคิวผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าจะสวมแหวนปะเนี่ยจะสวมแหวนปะเนี่ยเหมือนเลดี้ปางปะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดสวมแหวนคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงค่ะจะเก็บภาพมาฝากแน่นอน Exclusive ในมันตาไดอารี่
Exclusive สุดเริ่มกลัวแล้วนะเริ่มกลัวแล้วนะ
รอลุ้นเรื่องความรักก็รอลุ้นอ่ะนี่คือจบไปหนึ่งเรื่องไหนๆมาอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคำถามจากพี่เอิงเองอีกแล้วนี่แหละไม่ใช่คุณผู้ชมทางบ้าน
ไม่ใช่ชาวเน็ตด้วย
แต่ชาวเน็ตเอาจริงเพียงว่าหลายคนก็สงสัย
อ่าฮะ
เวลาดาราเขาถ่ายละครกันนี่ก็ถามตาลเขามีวิธีการในการแบบห้ามใจหรือว่าดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ อย่างตาลเนี่ยตาลทำ S360 กับปลางที่เราทำกันเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเราทำอะไรก็ได้ที่เราจะต้องแบบกินแล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้มันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับโอนุติเนี้ยตาลก็จะกินเป็นแบบว่าสำหรับตัวตาลเองตาลแทนมื้ออาหารเช้าไปเลยคือตาลก็จะเทกาแฟลงไปเลยทีเดียว shake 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 ปุ๊บกินกินปุ๊บไปถึงกองก็คือแต่งหน้าแล้วพร้อมเข้าฉากได้เลย
ก็คือทำงานได้เลยมีแรง
ทำงานได้เลยมีแรงคือแบบว่าก็รู้สึกว่าแบบเออมันอยู่ท้องมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เที่ยงก็คือกินข้าวกองปกติ
เที่ยงกินข้าวกองปกติเพราะว่าในแต่ละวันเราใช้แบบพลังงานเยอะอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าอดอาหารเพราะว่าการอดอาหารมันคือการแบบว่าควบคุมน้ำหนักที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ยเที่ยงตาลก็คือกองมีอะไรให้กินกินตามนั้นเราก็แค่กินไอตัว Active Plus เข้าไป2แคปซูล
ก็คืออันนี้
ก็คือตัวนี้นั่นเอง
อันนี้ก็คือเที่ยงพอเย็นปุ๊บ
ใช่พอเย็นปุ๊บก็กลับมาใหม่คือตาลอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่ตาลกับปางมีความชอบที่ไม่เหมือนกันตาลชอบแบบโกโก้อะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันเป็นช็อกโกแลตมากแต่ปางก็ชอบแบบอะไรที่มันเป็นแบบมอมอนมนมวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นบางทีตอนเช้าตาลก็กินมอบ้างตอนเย็นตาลก็กินช็อกโก้บ้างแล้วแต่แต่ละวันอันนี้ก็จะกินตอนเย็นสองซองเหมือนกัน
โอเค
ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่ตาลกินเวลาช่วงที่แบบเหมือนเมนเทนน้ำหนัก
ใช
ช่วงที่ถ่ายละคร
่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เวลาแบบนางเอกพี่เคยเห็นนะเขาจะมีเมนูประจำที่แบบเวลาไปออกรายการนะคะต้องแบบเฮ้ยเราทำอันนี้ได้ดีอะ
เอ้ย
ภาพลักษณ์นางเอกอะ
อันนี้เป็นระดับภัตตาคาร มิชลินอย่างนี้เลย
เฮ้ย มาทำให้พี่ยังกินในรายการวันนี้เลยเหรอ
ใช่พี่เอิงเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าจะเป็นยังไงอ่า
เมนูเหล่านะอ่ะได้ ส้มตำสูตรพิจักขณา
อ๋อ
ตาลเอาจริงกินได้ไหม
กินได้ไหม
กินได้พี่เอิงหนูทำมาตั้งแต่เด็ก
พูดจริงนะ
เด็กแบบว่าขายของเล่นกันอะ
อันนี้คือเมนูที่ตาลทำกินบ่อยๆจริงๆเหรอช่วงลดน้ำหนัก
คือปกติอะตาลจะถ่ายละครใช่ไหมแต่ว่าตาลจะ request ตลอดเลยคือแม่ครัวเขาก็จะมีของอะไรแบบนี้อยู่ในครัวอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็จะเข้าไปตำกินอะไรอย่างเงี้ยในรสชาติของเรา
นี่เป็นส้มตำสูตรพิจักขณา สูตรตาลจะเป็นตำไทยตำอะไรมีมะกอกด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะพี่เอิง
รู้จักมะกอกกันไหมคะ
มะกอกเนี่ยพี่เอิงมันอาจจะดูแบบเปรี้ยวๆเฝื่อนๆนะแต่พอกินน้ำตามแล้วหวาน
นี่นั่นคือตัวจริงตัวจริง
ถ้าตัวจริงของหนูอาจจะต้องมีแบบว่าเป็นอิสระตอนหน่อยแต่วันนี้เราแบบว่าเป็นน้ำ
นี่ไง อ๋อเป็นนะ
มา
ต้องมาเป็นตอนเลยเหรอ
อร่อยพี่เอิงถ้าเราได้ฉีกกินแล้วก็พระเอกก็เข้าฉากกับเราเวลาจับหน้าพระเอกก็แบบเลิศนัว
มางั้นเริ่มยังไงให้พี่เองช่วยอะไรพี่เองช่วยอะไร
ช่วยอาจจะซอยนิดๆหน่อยๆอย่างนี้
ช่วยได้ไม่เยอะหรอกตาลพี่ก็ถามเป็นพิธีไปงั้นแหละ
ก็ใส่พริกลงไปนะคะแล้วก็กระเทียม
แล้วต้องให้พี่เองหั่นอะไรไหม
มะนาวค่ะแล้วก็มะเขืออะไรอย่างนี้
เขาหั่นยังไงอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่ อย่างนั้นเลยหนูขออนุญาตใส่ไปนิดนึงกันมันกระเด็น คือเดี๋ยวนี้ชีวิตเราต้องใช้ชีวิตแข่งกับเวลาไงพี่เอิงแต่ชีวิตเราก็ยังต้องการความแซ่บความนัวอยู่มันก็เลยต้องเป็นอะไรประมาณนี้
ไม่มีนางเอกคนไหนที่แบบอ๋อชอบกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าหรือแบบ
มีแหละ
ชอบกินแบบ French cuisine ไม่หรอมีไหม
ต้องมีแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
เขาอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
<laughs> หั่นยังไง
ใช่ค่ะพี่อ๋ออ๋ออ๋อพี่เอิงต้องหนาๆหน่อยประมาณนั้นถ้าความเซียนหน่อยก็จะหั่นกับขอบครก
อย่างนี้เหรอ อ๋อพี่เคยเห็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แบบปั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 บ โชว์ความเซียนใช่
อย่าเลย เดี๋ยวนิ้วเราจะลงไปด้วย
ถูกต้อง
บ้านตาอยู่ที่ไหนแพร่ใช่ไหม
แพร่
สาวแพร่เนี่ยเวลากินส้มตำนางกินแบบเหมือนแบบ ต้อง
พิเศษกว่าคือพ่อตาน่ะทำเก่งมากคือแพร่อะไรเงี้ยเขาจะใส่น้ำปูลงไปด้วยน้ำป
อะไร อ๋อู น้ำปูที่จะดำๆหน่อย
ดำๆหน่อยใช่ค่ะแล้วก็เขาจะใส่แบบว่ามะขามแบบมะขามเม็ดเล็กๆอ่ะ
มะขามอ่อน
มะขามอ่อนเออแม่สีเรือนเด้อ มาแล้วเราก็จะใส่เครื่องลงไปพี่เอิง อ่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแต่ที่จริงแล้วว่าถ้าตำปูปลาร้าจริงๆแล้วเขาจะไม่ใส่น้ำตาลพี่เอิงแต่เราเป็นคนแบบมีความชีวิตเราต้องติดหวานหน่อยนึง
เราไฮบริด
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
<laughs> แล้วมีเสียงกำกับ
พอ
พออันนี้ต้องค่อยๆเทนะเพราะพี่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
พัวเหรอ
พัวเลย
ปลาร้าสัก ช้อนหนึ่ง ว้
ว้าย
ว้า
ว้าย โอ้นางมีกลิ่นความแบบ
อุ้ยหอมนะแม
หอ่มดีนะว่าไปดีนะว่าไป
ว่าแบบ อ่ะในส่วนของเส้นเนาะฮุกเส้นเนาะ
ตำยั่วๆจ้า
ยัวๆจ้า
ตำยั่ว
อร่อยไหม
ๆมันไม่หวานเนาะ ทำไมมันไม่หวานอ่ะไม่หรอกปกติพี่เอ็มเป็นคนกินหวานแต่อันนี้คือถือว่าเป็นแบบรสปกติ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่แบบ standard ส้มตำปลาร้า
อ่าใช
มันต้องติดเค็มหน่อยแล้วหวานน้อย
่ ถูกต้องใช่โอเค
ตักมาตักเสิร์ฟ
ใช่ อ่ะพี่เอิงโรยถั่วหน่อย
ชื่ออะไรนะส้มตำเนี้ยเจ๊ตา
เจ๊ตาลเจ๊ตาลเอกมัยซอย2
เจ๊ตาลใจสองอ้ายดูดี
เอ้ ย
เย
เรียบร้อย
้ อาหารคนสวยเขาต้องกินกันแบบนี้สินะ
น่ากินมาก
ต้องขออนุญาตกินแบบจริงจังเมื่อกี้นี้คือแค่ชิมติดปลายลิ้นเดี๋ยวจะกินแบบจริงจังว่า
ค่ะ
รสชาตินั้น เด็ดดวงขนาดไหน
หือนี่น่ากลัวมากเลยอ่ะดีอ๋อ
ดี แต่มันมีความนัว
เออ
ไอ้มะกอกเนี่ยมันต้องกินน้ำตามใช่ไหมมันถึงแบบ
ใช่มันจะหวาน มันจะหวานเลยพี่เอิง
มันจะมีรสเฝื่อนๆนิดนึง
ถูกต้อง
กินน้ำก่อน
อืมใช่ไหม
ส้มตำต้องใส่มะกอก ประสบความสำเร็จ
วู
ถือว่าเป็นเม้นูลดน้ำหนักนะคะ
ใช
สไตล์นางเอกเขากินกันแบบนี้ตอนเย็น
่ ถูกต้อง ค่ะ
ไม่บวมหรอตาล
ไม่บวมเราก็แค่ดื่มน้ำตามเยอะๆ คือจะบอกว่าไม่บวมเลยมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าเออทั้งวันกินแต่ส้มตำโซเดียมอย่างเดียว
ใช่แล้วก็กินแค่แบบมื้อเย็นแล้วก็กินน้ำตามเยอะๆ
ถูกต้อง
ทำไมกินกาแฟแล้วใจสั่น ทำไมกินชาแล้วใจไม่สั่น หรือว่าบางคนทำไมกินกาแฟแล้วมีอาการมึนศีรษะ หาคำตอบกันในช่วงนี้ค่ะโซฟิต เริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลยค่ะ ทำไมกินกาแฟแล้วถึงมีอาการใจสั่น ก็ต้องเล่าแบบนี้นะคะว่าอาการใจสั่นเนี่ยเกิดจากสารที่อยู่ในกาแฟก็คือคาเฟอีน คาเฟอีนนะคะ เวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บ ก็จะไปจับกับตัวรับ ซึ่งตัวรับนี้เนี่ยอยู่ที่กล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงคาเฟอีนเองก็มีผลในการกระตุ้นระบบระบบหนึ่งในร่างกายชื่อว่าระบบซิมพาเทติก ซึ่งถ้าระบบนี้ค่ะถูกกระตุ้นก็จะทำให้หัวใจบีบตัวแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น นั่นค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายคนกินกาแฟแล้วถึงมีอาการใจสั่น คำถามต่อมาค่ะ ก็ต้องถามอีกว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยคาเฟอีนไม่ได้อยู่แค่ในกาแฟ ในชาเองก็มีคาเฟอีน ทำไมบางคนกินชาแล้วใจไม่สั่น แต่ว่าพอกินกาแฟแล้วใจสั่น ก็ต้องเล่าแบบนี้ค่ะ ในชานะคะ โดยเฉพาะในชาที่ชงเข้มมากๆ อย่างเช่น ชาดำเย็นหรือว่าชาเย็นใส่นมที่เป็นสีส้มๆเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเวลาที่เราชงชาเข้มมากๆสารที่ออกมาไม่ได้มีแค่คาเฟอีนแต่มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแทนนินออกมาด้วยและแทนนินเองค่ะภาษาเขาเรียกว่าเป็น antidote ของคาเฟอีนคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทั้งคาเฟอีนแล้วก็มีทั้งแทนนินคาเฟอีนจะออกฤทธิ์ได้น้อยลงค่ะทำให้ผลข้างเคียงต่างๆในการดื่มกาแฟอย่างเช่นอาการใจสั่นก็ลดน้อยลงตามไปด้วยคำถามต่อมาค่ะมีคนถามว่าทำไมดื่มกาแฟแล้วถึงมีอาการเวียนศีรษะเป็นคนที่แพ้กาแฟทานกาแฟไม่ได้คือต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ทานกาแฟแล้วนะคะแล้วมีอาการเวียนศีรษะบางคนเนี่ยทานปุ๊บยังไม่ถึงแก้วอาเจียนเลยนะคะกลุ่มคนนี้ค่ะจะเรียกว่ากลุ่มคนที่มี caffeine sensitivity นะคะคือร่างกาย sensitive กับคาเฟอีนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเด็กค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า receptor ในการรับคาเฟอีนเนี่ยไวกว่าผู้ใหญ่คือแปลว่าการทานคาเฟอีนในปริมาณที่น้อยๆก็สามารถกระตุ้นตัวรับได้แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่แนะนำให้เด็กดื่มชาดื่มกาแฟแต่ว่าบางคนค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ตัวรับก็ยังคง sensitive กับคาเฟอีนอยู่เช่นกันก็เลยทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นแต่ถามว่าอาการเหล่านี้จะเป็นอยู่ตลอดไปไหมจะไม่สามารถดื่มกาแฟได้เลยหรือเปล่าหรือว่าทุกครั้งที่ดื่มกาแฟจะมีอาการเวียนศีรษะหรือว่าอาเจียนก็ต้องบอกว่าไม่เสมอไปค่ะเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่ามีภาวะ tolerance คุณผู้ชมจำกาแฟแก้วแรกที่เคยดื่มได้ไหมคะสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นต้องบอกว่าเวลาเราดื่มกาแฟแก้วแรกเนี่ยถ้าเกิดยังจำกันได้ดื่มไม่ถึงแก้วค่ะบางคนดื่มแค่อึกหรือว่า2อึกโอ้โหตาค้างไปถึงตี 2ตี 3เลยนะคะแต่พอเราดื่มมากขึ้นไปเรื่อยๆดื่มทุกๆวันเป็นเวลาหลายๆปีตอนนี้เนี่ยบางที4แก้วยังนอนหลับอยู่เลยนะคะภาวะนี้ค่ะเขาเรียกว่า caffeine tolerance คือถ้าเกิดเราดื่มกาแฟไปเรื่อยๆอาการต่างๆที่บอกว่าดื่มกาแฟแล้วมีอาการเวียนศีรษะหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนมันก็จะหายไปเองค่ะทีนี้ค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหกินกาแฟเยอะเกินไปละบางคนเนี่ยกิน4แก้วยังไม่ตื่นเลยอยากจะลดกาแฟหรือว่าอยากจะเลิกดื่มกาแฟแต่พอคิดว่าจะเลิกทีไรค่ะหรือว่ากินน้อยลงหรือบางคนเนี่ยหักดิบไม่กินเลยจะมีอาการคือปวดศีรษะมากๆเอิงก็เป็นนะคะอาการเหล่านี้เขาเรียกว่า caffeine withdrawal syndrome เกิดจากอะไรเกิดจากการที่ตัว receptor หรือว่าตัวรับค่ะเคยได้คาเฟอีนมาเป็นตัวกระตุ้นแต่ว่าพอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้การหลั่งสารตัวหนึ่งในร่างกายคือโดปามีนลดลงแล้วก็ไปรบกวนการทำงานของสมองเพราะว่าโดปามีนเป็นสารสื่อประสาทนะคะก็จะทำให้เกิดอาการค่ะอย่างที่บอกก็คือมีอาการปวดศีรษะมากๆอ่อนเพลียไม่มีแรงแต่ถามว่าถ้าเราอดทนถ้าอยากจะเลิกกาแฟจริงๆนะคะลองให้อดทนดูค่ะไม่ได้มีวิธีอื่นเลยขอแค่ให้อดทนประมาณสัก7วันอาการเหล่านี้จะหายไปคุณก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติคือถึงแม้ว่าไม่ดื่มกาแฟก็ไม่มีอาการปวดศีรษะค่ะแต่เรื่องของกาแฟยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในกาแฟไม่ได้มีแค่คาเฟอีนนะแต่ว่ายังมีสารอื่นๆอีกเยอะมากจะมีอะไรบ้างติดตามชมกันสัปดาห์หน้าค่ะ
Soap It by Soap.
สวัสดีค่ะหมิงหมิงค่ะ เป็นหมอฟันค่ะ ถ้าถามว่าผู้หญิงอย่างเราต้องการอะไรบ้างนะคะหมิงคิดว่านอกจากแบบรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยผิวพรรณน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ อย่างตอนสมัยหมิงวัยรุ่นอาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านอ่ะเป็นคนจีน เป็นคนผิวขาวแล้วก็ผิวละเอียดอยู่แล้วค่ะ เลยรู้สึกมั่นใจในผิวตัวเองมากว่าฉันเนี่ยผิวสวยผิวดี ก็เลยมีความชะล่าใจ สารภาพตรงๆว่าแทบจะไม่เคยทาครีมกันแดดหรือว่าครีมบำรุงผิวออกจากบ้านเลย แต่พอเริ่มเข้าช่วงอายุหนึ่งอะค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยในชีวิตค่ะ ก็คือพอเราเริ่มเข้าเลข3ใช่ไหมคะ ผิวที่เริ่มแบบจากที่เคยชุ่มชื้นเด้งฟูดีงาม ก็เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นค่ะ ความชุ่มชื้นก็หายไป ที่เห็นได้ชัดเลยคือผิวหน้าค่ะ คือหมิงรู้สึกได้เลยว่าพอผิวหน้าเราเนี่ยมันแห้งถึงจุดหนึ่งแล้วก็รูขุมขนกว้างเนี่ยแต่งหน้าจะติดยากมาก พอแต่งหน้าไม่ค่อยติดอะค่ะ เราก็ต้องเติมหน้าบ่อยมากเลย ยิ่งเติมยิ่งหนาอะไรเงี้ย <laughs> ริ้วรอยคราวนี้ก็เริ่มมาละตาบ้างหน้าผากบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่แบบรู้เลยว่าแบบอ๋อนี่แหละที่เขาเรียกว่า ดูแก่
ดูแก่นะอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็พยายามแหละที่จะแบบหาทางให้ผิวเรากลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังๆก็เริ่มเลี่ยงการออกแดดค่ะ หรือว่าแบบถ้าต้องออกแดดจริงๆก็พยายามที่จะทากันแดดให้มากขึ้น อาหารก็พยายามทานให้ครบ5หมู่ นอนหลับให้พอดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญก็คือเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยตัวไหนว่าดีคือจัดหมดค่ะ แต่ว่าเนาะเลเซอร์ก็คือแบบเป็นการดูแลภายนอกอะค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คือเราต้องดูแลจากภายในหมิงก็เลยหันมาเสริมคอลลาเจนด้วยค่ะ คืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะลองมาหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนว่าตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองค่ะ ลองหมดเลย ลองมาเรื่อยๆ จนมาเจอตัวนี้ค่ะ Daily Collagen เป็นคอลลาเจนเพปไทด์แล้วก็ไดเพปไทด์รวมกัน 5,000 มิลลิกรัมค่ะ นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% เลยค่ะ นอกจากคอลลาเจนแล้วเนี่ยเขายังมีวิตามินอีก 500 มิลลิกรัม ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี มี Rice Extract หรือว่า ceramide ซองเล็กๆ พกง่ายสะดวกมากละลายง่ายชงได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนแล้วก็เย็น ที่หมิงชอบมากนะคะ ก็คือไม่คาวเลยค่ะ ไม่มีน้ำตาล 0% fat 0% คอเลสเตอรอล 1 ซองเนี่ยแค่ 20 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณคิดว่าผิวขาวคือผิวที่สุขภาพดี ไม่เสมอไปนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะสีผิวไหน คุณก็มีผิวที่ดีได้ค่ะ รีบใส่ใจดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ดูแลผิวภายนอกแล้ว อย่าลืมดูแลภายในด้วยนะคะ เมื่อผิวสวยจะมองมุมไหนเราก็แลดูเด็กว่าไหมคะ
Beat and Butter ใจกลางเอกมัยเลย
เอ๊ะเบอร์เกอร์ที่นี่มันแตกต่างจากเบอร์เกอร์ที่อื่นยังไงทำไมมัน 4.7 ข้างล่างเป็นชีส brie
Brie
and peach อร่อย
1 2 3
ดูดี
กินเบอร์เกอร์มันต้องเลอะแบบนี้นะคะทุกคนอร่อยมาก
เนื้อเขาอร่อย
อันนี้คือเด็ดมาก เป็นไฟลาบหอมมาก ไทยแท้มาก อร่อย